ำหรับสถานการณ์น้ำท่วมครับตอนนี้หลายจังหวัดเผชิญกับสถานการณ์อุทกภัยและจังหวัดที่หนักที่สุดคุณภาวิมลตอนนี้อยู่ที่ปราจีนบุรีนะ
ใช่ค่ะอืม
ครับ
ก็ตอนนี้ สอง อำเภอที่ต้องจับตามองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอกบินทร์บุรี แล้วก็อำเภอศรีมหาโพธิ์เองนะคะ ที่ปริมาณน้ำเนี่ยก็ถือว่ายังไหลมาสมทบกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็มีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ได้รับความเดือดร้อนไปแล้วนะคะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกันเลยนะครับสำหรับที่เทศบาลศรีมหาโพธิ์นะครับซึ่งเป็นจุดที่รับน้ำจากจังหวัดสระแก้วด้วยนะครับและจุดตรงนี้เองก็จะไหลไปที่นะครับสำหรับที่ศรีมหาโพธิ์ก็จะไปต่อที่เทศบาลเมืองนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณพัชรประพลนะครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีที่ไปเกาะติดนะครับจะรายงานผ่านสกายกันสดๆให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศเลยนะครับเชิญเลยครับคุณพัชรประพลครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับฮัลโหลครับ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยครับ
ค่ะ ได้ยินไหมคะ
เบามากเลยครับไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ครับเชิญเลยครับคุณพัชรประพลรายงานได้เลยครับ
ครับ อ่าตอนนี้นะครับอยู่บนถนนสายสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับซึ่งเป็นถนนเส้นหลักที่จะเข้าไปยังเทศบาลศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ตั้งแต่หัวถนนเข้าไปเนี่ยการจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลแรงมากๆเลยนะครับนี่ไม่ได้อยู่ใกล้กับแม่น้ำนะครับแต่ว่าน้ำในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยยังคงไหลล้นมาแล้วก็ล้นเข้ามาท่วมพื้นที่นาซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับจากที่นาเนี่ยก็ไหลข้ามถนนสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็ข้ามมายังที่นาอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้ครับแล้วน้ำเนี่ยไหลแรงมากๆเลยนะครับทำให้บรรยากาศในช่วงเย็นนอกจากรถจะต้องชะลอความเร็วแล้วนะครับคนที่จะเดินฝ่าไปเนี่ยนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยไหลแรงและอาจจะทำให้ตัวปลิวตกลงไปได้นะครับโดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆครับเพราะว่าเรายังเห็นเด็กหลายๆคนนะครับต้องเดินทางไปโรงเรียนด้วยหรือว่าบางคนเนี่ยยังต้องทำงานในโรงงานนะครับแล้วก็เดินฝ่าน้ำมานะฮะขณะที่หลายคนก็ถือโอกาสนี้มาล้างรถก็เลยนะครับซึ่งตอนนี้ฝนตกลงมาอ่อนๆนะครับจากจุดนี้ไปครับผมได้นั่งรถเข้าไปด้านในนะครับชาวบ้านบอกว่าปีก่อนๆเนี่ยน้ำไม่เคยไหลมาจนถึงบริเวณหัวถนนขนาดนี้นะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยมาถึงแล้วก็มาอยู่ในระดับที่สูงน้ำไหลแรงด้วยนะครับจุดที่วิกฤตที่สุดนะครับวันนี้เราเข้าไปในตัวของตลาดในเขตเทศบาลนะครับตลาดบ้านท่าประชุมนะครับจุดนั้นเนี่ยน้ำลึกที่สุดอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับตอนนี้ก็
ครับ อ๋อฮะ ครับ โอ้ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
เงียบเหงาครับร้านทุกร้านเนี่ยปิดหมดเลยหลายคนนะครับตัดสินใจที่จะอพยพออกจากพื้นที่โดยการนำรถกระบะนะครับหรือว่าขอติดรถแล้วก็เก็บข้าวของออกมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับหรือว่าบางคนก็นำรถค่อยๆกลับไปรับเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านในด้วยครับ
ครับ
ค่ะ นี่เป็นภาพสดๆที่เกิดขึ้นเวลานี้ใช่ไหมคะ
อืมครับ
คุณพัชรประพล
ใช่ครับอย่างที่คนนี้เนี่ยเข็นรถมอเตอร์ไซค์ไปไม่ไหวนะครับเพราะว่าแรงน้ำ
ค่ะ
อ๋อฮะ
เนี่ยมัน แรงมากๆจริงๆนะครับตอนนี้เนี่ยคุณพี่ก็ต้องช่วยๆค่อยๆเข็นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับพี่ครับ
ครับ
ที่คนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไปทำงานมาครับแล้วก็น้ำมันไม่เคยแรงขนาดนี้เลยนะครับ
ฮะ ครับ
มีพนักงานหลายๆคนนะครับเท่าที่ผมได้สอบถามเห็นไหมครับ
อ๋อยังคงทำงานตามปกติ
อืม
หลายๆคนที่ไปทำงานเนี่ยบอกว่าต้องลุยน้ำออกไปครับหรือว่าบางทีเนี่ยคือรถของเทศบาลบอกว่าจะมีถึงสองทุ่มแต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะความถี่ในการที่รถจะมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณบางทีสองชั่วโมงนะครับเพราะว่าน้ำมันมันลึกก็ขับได้ช้าใช่ไหมครับพนักงานหลายคน
ค่ะ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาไม่ได้ไปทำงานบริษัทเนี่ยให้หยุดก็จริงแต่ว่าโดนตัดเงินนะครับโดยเฉพาะเบี้ยขยันแล้วก็เงินที่เขาจะต้องได้
อ๋อครับ
ต่อเดือนนะครับแล้วก็หักไปวันละสามร้อยบาทแบบนี้ครับก็เป็นความเดือดร้อนที่บางคนถึงกับร้องไห้เลยนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากน้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่เขาไม่ได้อยากจะหยุดงานครับแต่ว่าก็ต้องมาหยุดเพราะว่าไม่สามารถที่จะลุยน้ำออกมาได้แต่ก็มาโดนบริษัทพนายนิคมสามศูนย์สี่ตัดเงินไปแบบนี้ครับก็ทำให้ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับหลายคนก็นำเรือเข้าไปนะครับเป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในตอนนี้หลายคนออกมาติดตามเฝ้าติดตามดูสถานการณ์ตอนนี้นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นห่วงครับตอนนี้เสื้อชูชีพก็ขายดีครับเพราะว่ามีเด็กๆหลายคนที่จะต้องเดินเข้าไปข้างในตอนนี้โรงเรียนยังไม่ได้ปิดด้วยครับ
อืม ฮะ ครับ ครับคุณพัชรพลครับจุดตรงบริเวณนี้เองระดับน้ำนี่ยังคงเพิ่มขึ้นไหมครับ
ระดับน้ำตอนนี้นะครับก็เพิ่มสูงขึ้นครับเพราะว่าเป็นเพราะว่าน้ำที่มาจากทางกบินทร์บุรีนะครับฝนที่ตกลงมาตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้มวลน้ำตรงนั้นเนี่ยไหลลงมานะครับแม่น้ำบางปะกงเมื่อกี้เนี่ยผมได้ไปดู
ฮะ
บริเวณแม่น้ำบางปะกงสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับปรากฏว่าน้ำเนี่ยยังคงไหลล้นเข้ามาในเขตเทศบาลอยู่นะครับทำให้จากเดิมที่สองวันที่แล้วระดับน้ำค่อยๆลดลงเนี่ยกลับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจนตอนนี้อย่างที่บอกว่าหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรบางคนเริ่มที่จะตัดสินใจออกจากพื้นที่นะครับ
อืม ครับ
พวกเขาบอกว่าน้ำปีนี้จะมาเร็วจริงๆนะครับแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาไหลแรงขนาดนี้ครับรถที่จะเข้าไปด้านในกับรถที่ออกมาด้านนอกเนี่ยดูแล้วยังไม่เพียงพอนะครับสำหรับการที่จะเดินทางเข้ามาด้วยครับสำหรับสถานที่ราชการสำคัญสำคัญนะครับอย่างเช่นที่ว่าการอำเภอศรีมหาโพธิ์ สถานีตำรวจแล้วก็ไปรษณีย์นะครับรวมถึงตามจุดที่มีการขายของเนี่ยปรากฏว่าโดนน้ำท่วมไปหมดแล้วขณะจุดที่มีการรับบริจาคสิ่งของนะครับมีอยู่จุดหนึ่งที่พอจะเป็นพื้นที่แห้งปรากฏว่าน้ำก็เริ่มรุกคืบเข้าไปนะครับมีการขอความร่วมมือจากรถที่ขับผ่านไปมานะครับยังไงถ้าเกิดใครที่จะเข้ามาในเขตเทศบาลเนี่ยให้ลดระดับความเร็วครับเพราะว่าตอนนี้มีบ้านหลายหลังเหมือนกันที่ผมเห็นตัวกำแพงของบ้านเนี่ยครับเริ่มพังไปจากความแรงของคลื่นน้ำที่ไปกระทบแล้วอะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแสดงว่าช่วงเวลานี้นี่คือประชาชนในพื้นที่นี่คือเขา
อืมครับ
เอ่อ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีการเตรียมข ขนย้ายสิ่งของหรือว่ายังไงกันแล้วบ้างคะ
ของที่จะเข้าไป <coughs> ของที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยดูจะไม่เพียงพอนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องเดินลุยน้ำออกมาซื้อของซึ่งข้างหน้าเนี่ยมีตลาดสดนะครับค่อนข้างที่จะเป็นที่สูงนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เขาสามารถที่จะเดินไปซื้อของได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไม่เคยถึงค่ะ ไม่เคย ประมาณเลยสะพานมาหน่อยเลยค่ะพี่เลยสะพานมานิดเดียวแต่ปีนี้ท่วมเยอะ ใช่ค่ะ หนูก็แยกคนที่นี่มันก็มาช่วงที่ฝนตกอะค่ะพอฝนหยุดไปมันก็เนี่ย ไม่ค่ะพี่
นี่แรงสุดเลย
ใช่
แล้วพี่เดินลุยออกมาจากตรงไหน
อ๋อหนูเดินจากข้างนอกเข้าไปดูข้างใน ค่ะ ค่ะ นะคะ
ครับ นี่ก็เป็นพี่คนนี้จริงๆไม่ได้อยู่ที่นี่ครับแต่ว่าก็อยู่ในอำเภอใกล้เคียงครับเดินมาเฝ้าติดตามสถานการณ์แต่เขาเดินเบื้องเดินเลยออกครับเพราะว่าพอเดินไปเนี่ยระดับน้ำที่พี่เขาเดินไปประมาณเนี่ยครับประมาณช่วงเอวครับก็เลยเดินออกไปนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยเรื่องของที่เรายังเห็นว่ามันเป็นปัญหาอยู่เนี่ยคือเรื่องของข้าวของครับยังไม่เพียงพอชาวบ้านหลายคนจะต้องเดินลุยน้ำออกไปครับเพราะว่ารอรถ
ครับ
ไม่พอครับไปซื้อของที่ตลาดพวกผักสดครับแต่ว่าก็ยังไม่ยอมทิ้งบ้านนะครับพอไปประกอบอาหารหรือว่าบางคนเนี่ยรอรถเนี่ยรถของเทศบาลนะครับก็ก็ยังมีไม่เพียงพอจริงๆเพราะว่าตอนนี้คนที่มีความจำเป็นจะต้องเดินเข้าไปข้างในกับออกเนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากเลยครับแต่ว่ายังไงก็ตามการ
ครับ
คาดการณ์สถานการณ์ในพื้นที่นะครับยังคงมีการเฝ้าระวังเพราะว่ามีการประกาศเตือนออกมาครับว่าน้ำนั้นจะยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นไปกว่านี้ครับแต่ว่าต้องดูครับว่าจะมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าพวกเขาก็ยังเฝ้ารอให้น้ำเนี่ยลดลงไปเร็วๆครับ
ครับเอาละครับช่วงนี้ตรวจสอบสถานการณ์เพียงเท่านี้ขอบคุณคุณพัชรประพลครับ
ค่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณพัชรประพลพุ่มประพันธ์นะครับทีมข่าวคมชัดลึกทีวีนะครับตอนนี้ถือว่าสถานการณ์น่าเป็นห่วงมากนะครับที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จะเห็นได้ว่าตอนนี้ปริมาณน้ำยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่ยังไม่รวมที่น้ำระลอกใหม่ที่กำลังจะมาสมทบที่ศรีมหาโพธิ์นะครับเพราะว่าในช่วงของ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
สองถึงสาม วันข้างหน้านี้นะครับก็จะมีฝนที่จะตกลงมาอีกแล้วก็จะเพิ่มปริมาณน้ำเพราะว่าอย่างที่กบินทร์บุรีเองตอนนี้เนี่ยชาวบ้านกำลังประท้วงกันเดินทางกันไปเพื่อที่จะไปชุมนุมกันบอกว่าให้เปิดประตูระบายน้ำเพื่อที่จะระบายน้ำจากทางกบินทร์บุรีถ้าระบายได้แล้วเนี่ยเพราะว่าก็จะไหลมาแหละมาสมทบที่ศรีมหาโพธิ์
ค่ะ อืม แต่ว่าจะไม่ให้เป็นการอั้นน้ำ
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเรียกว่ารับน้ำโดยตรงเลยนะคะ
อืม
แล้วตอนนี้เรียกว่าประสบปัญหาน้ำก็กว่า
ครับ
หนึ่ง เมตรทีเดียว
แล้วก็มองไม่ออกนะครับว่าตอนนี้จะดำเนินการกันยังไงเพราะว่าตอนนี้แม้ว่าจะมีการที่จะใช้เครื่องผลักดันน้ำเพื่อที่จะเร่งผลักดันน้ำลงสู่แม่น้ำบางปะกงแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะลดระดับได้เพราะว่าเรื่องของปัจจัยสภาพฝนฟ้าอากาศที่มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับตอนนี้ที่ทำได้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่สำหรับที่ศรีมหาโพธิ์เองรวมถึงที่พื้นที่ท้ายน้ำนะครับที่เทศบาลเมืองปราจีนบุรีนั้นก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ